สวัสดีจ้า ช่วงนี้ช่วงข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมคะ หรือข้าวเหนียวทุเรียนคะ ไม่มีทุเรียนจัดมะม่วงไปก่อนนะคะพี่น้อง ส่วนผสมส่วนประกอบก็มีใบเตย มะม่วง กะทิ น้ำ ข้าวเหนียว น้ำตาล เกลือ แล้วก็แป้งมันจ้า อ้าว เอาใบเตยมาหั่นจ้า มาหั่นมาซอยเป็นชิ้นๆ เพื่อจะเอามาเอาเตรียมตัวปั่นนะพี่น้องเนาะ หั่นเข้าไปจ้า แล้วเราจะเอาเข้าปั่นจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เทศกาลช่วงนี้เนาะ นี่จ้า เขากำลังฮิตทุเรียน บ่มีทุเรียนพี่น้องเสียใจแฮง โอ้ย ก็เอาทุเรียนกิน บักม่วงไปแทนก็เอาก็ได้พี่น้อง อะ ให้มันหายากก่อน คิดฮอดเมืองไทยคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เทน้ำเข้าไปจ้า จะได้ปั่นง่ายๆ ฟ้าวเลย ปั่นฟ้าวละเอียดจ้าพี่น้อง จวบๆ เข้าไปจ้า จวบๆ เท เท ลงเลง ลงเลงเข้าไป อ่ะ ปิดฝา ปิดฝา ฝาอยู่ไสล่ะ ฝา ฝา ปิดฝา เริ่มปั่น เริ่มปั่น โอ้ย ลืมมัน ปิดแล้วจ้ะพี่น้อง มา ปั่นเลยจ้า ปั่นให้ละเอียดเด้อพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ละเอียดแล้วจ้า ละเอียดแล้ว ฟองโป่ง กลิ่นหอมออก คือภาพเลย กลิ่นใบเตยจ้ะพี่น้อง หอมหอม มาจ้ะ นี่ ข้าวอยู่ไสข้าว อ่ะ เฮาก็ล้างข้าวจ้ะพี่น้อง ล้างจักสองสามน้ำพี่น้องเนาะ มันบ่มีคืออยู่เมืองไทย เฮาต้องเอาอันนี้ก้อนนั่นล้างเอานะพี่น้อง เฮาก็นี่ล้างแบบนี้ก็ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอก กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ พี่น้อง ล้างเข้าไปจ้า เฮาก็มาเตรียมจ้า ก็เอาแนวกรองมากรองเอา อย่าเอากากมันเด้อจ้า ก็เอาแต่น้ำมันซื่อๆ จ้ะพี่น้อง เอาเทลงมา อุ๊ย อุ๊ย เกือบลง เกือบลง เฮาก็บีบเอาจ้ะ ไปบีบเอาน้ำมัน โอ้ย กลิ่นน้ำใบเตยขึ้นพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่ ใบเตยสดนะพี่น้อง Sao Jiw ไปได้มาจ้ะพี่น้อง ก็เลยคิดพ้ออันข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ นี่จ้า แช่ทิ้งไว้จ้ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้จ้ะ Sao Jiw จะแช่ทิ้งไว้จัก 3 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมง แต่ค่อยมาเบิ่งกันใหม่จ้ะพี่น้องเนาะ ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็มาบีบเบิ่งค่ะ มาหักเบิ่ง มากดเบิ่งค่ะ มันแตกพวกแบบนี้ก็คือว่าได้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ 4 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยนี่เบิ่ง พอเฮาบีบเข้าไปมันก็จะแตกเนาะ อ้าว เฮาไปนึ่งก็ได้ ใส่หวดเลยจ้า หรือว่าใส่แบบนี้เอาจ้า บ่มีหวดก็ใส่เอาแบบนี้นะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอก อันใดหาได้หาง่ายเฮาก็หาไป ปิดไฟเบิ่ง โอ้ย มืดคือเก่า อ่ะ เปิดคือเก่าจ้า จะแม่นยากเนาะ เฮ็ดหยังแต่ละอย่างนะพี่น้องเอ้ย ฟัน จะแม่นไฟ นี่จ้า เบิ่งถ่ายใกล้ๆ มันคือเป็นสีแบบนี้ล่ะพี่น้อง คือเป็นสีเขียวงามอยู่เด้อพี่น้อง หม้อนึ่งกับหม้อน้ำที่ต้มไว้ก็เดือดโคกๆๆๆๆ แล้วจ้า วางเข้าไปจ้ะพี่น้อง นึ่ง 20 นาทีอีกจ้า นี่จ้ะ ปิดฝา 20 นาที 20 นาทีแล้วค่อยมาดูใหม่นะคะ นี่จ้ะ 20 นาทีแล้ว เปิดเบิ่ง คนเบิ่ง เป็นจั่งใด ยังสุกหรือยังน้อ คนเบิ่ง อ้าว ซิมก่อน ซิมก่อน เรียบร้อย เราก็ทิ้งไว้อีกจัก 10 นาทีอีก หรือ 5 นาทีพี่น้อง เราก็มาเฮ็ดไอ้กะทิมันนะพี่น้องเนาะ น้ำกะทิมูนเขาเอิ้นหยังน่ะ มีกะทิ มีเกลือ ช้อนชา เกลือนะพี่น้อง น้ำตาล 100 กรัมหรือ 150 กรัม แล้วแต่เรามักความหวานบ่ความหวาน เราก็ซิมเอาจ้ะ เราก็คนเข้าไป บ่มีใบเตยใส่ เราคนได้แค่นี้ อย่างอยู่เมืองนอกได้แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้า คนจนนี่เป็นน้ำใสแบบนี้ คนไปเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียว Sao Jiw ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เตรียมถาดเรียบร้อยแล้ว นี่จ้า นี่ประมาณนี้จ้ะ Sao Jiw แบ่งไว้จักหน่อยจ้ะ เพื่อบ่ได้เฮ็ดหลายดอก นี่จ้ะ ขนาดบ่เฮ็ดหลายเด้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำเราก็เทเข้าไป ราดเข้าไปจ้ะพี่น้อง ราดพอประมาณก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเบิ่ง กินได้สามคนสี่คนพู้นน่ะ เราก็คนให้น้ำกะทิกับข้าวเหนียวไปค่ะ มันฮ้อนเบิ่งติล่ะ คันน้ำบ่พอเราก็เติมอีกจ้ะ เพราะว่าเรายังมีน้ำที่เรายังเหลือ เพราะเราบ่ได้เทลงหมดจ้ะพี่น้อง คนเข้าไปจ้า บอกเลยเม็ดสวยมาก เราก็จัดให้มันดูดี มีราศีในการกิน ให้มันดูว่าแซ่บ เบิ่งติล่ะ เรียบร้อย ปิดฝาทิ้งไว้ 15 นาทีจ้า จากนั้นเราก็มาเฮ็ดน้ำราด อีกน้ำหนึ่งเป็นน้ำที่เขาราดกับไอ้กะทิเนาะ มีน้ำตาล มีเกลือ มีผงอันแป้งมัน ใส่ตามขนาด เรากะเอาล่ะพี่น้อง เฮ็ดหลายก็มันก็เหลือ เฮ็ดน้อยมันก็พอดีเราน่ะ เฮ็ดตามปริมาณที่เรานั้น เราบ่ได้เฮ็ดขายนะพี่น้องเนาะ นี่ก็กะทิที่ Sao Jiw อันเอาไว้ ที่อีกกล่องหนึ่ง อันกล่องใหญ่เมื่อกี้แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง แบ่งไว้ใส่เฮ็ดไอ้น้ำกะทิอันราดกับข้าวกับไอ้อันนี้แหละจ้ะ นี่จ้า นี่เราก็คนไปจ้ะ ให้มันเหนียวๆ นะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเหนียวหลายประมาณใด ไผมักแบบใด จัดไปเลยจ้ะ คน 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 นี่จ้า มันก็จะได้แบบนี้ หรือว่ามันเหลวไป เราก็ใส่น้ำกะทิลงไปจักหน่อย เติมรสชาติตามเอามัก น้ำนี่จะออกเค็มๆ นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เค็มๆ จักหน่อยจั่งซี้ หวานๆ เค็มๆ นี่จ้า เอามาเบิ่ง เอามาคนอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้ 15 มาคน นี่ พี่น้อง ลบ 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 ถ่าอีกจักหน่อยก่อน ยังอีก ยังอันนี้แฉะอยู่ อีก 5 นาที ปิ้ง นี่ 5 นาที นี่เรามาคน ได้แล้วพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย กลิ่นหอมคัก หอมใบเตย หอมกะทิ ค่ะ มา มา มาจัดจานจ้ะพี่น้อง จัดจานเลยจ้า เรียบร้อยจ้า นี่จ้ะ กะทิจ้านะ ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า หน้าตาน่าทานไหมคะ มา มาชิมด้วยกันจ้ะ จ้า มาจ้า คำแรก คำแรกจ้ะ คำแรก จวบ แซ่บพี่น้อง บักม่วงนี่ก็เป็นบักม่วงฝรั่งจ้ะพี่น้อง หวานคักมื้อนี้ ดวงดีซื้อมะม่วงได้หวานคักพี่น้อง จัดไปจ้ะ แฟนก็นั่งกินข้างๆ เพิ่นถามว่ากินจั่งใด แบบนั้นล่ะแซ่บคัก เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นติดใจ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับติดตามชมคลิป บ๊าย